ค่ะจากเรื่องนี้นะคะ อนุกรมสลับที่นะคะ จากที่โจทย์ให้มาก็คือมีพจน์ 154 375 596 นะคะ ให้หาพจน์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ พจน์ต่อไปที่เราจะหาก่อนอื่นเราต้องดูให้ออกก่อนว่า อนุกรมที่โจทย์ให้มานี้แบ่งเป็นยังไงนะคะ จากโจทย์นี้ มองให้ออกนะคะ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 1 จะมี 154 ชุดที่ 2 จะมี 375 ชุดที่ 3 จะมี 596 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูตัวแรกของแต่ละชุด ตัวเลขตัวแรกของแต่ละชุดคือ 1 3 5 สังเกตว่าจะห่างกันครั้งละ 2 นะคะ ห่างกันครั้งละ 2 2 ดังนั้นตัวเลขของชุดต่อไปของตัวที่ 1 ของชุดต่อไป นั่นก็ต้องห่าง 2 5บวก2ก็คือ 7 ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ พจน์ที่ 2 ของแต่ละกลุ่มค่ะ ตัวเลขนะคะ 5 7 9 สังเกตว่า 5 7 9 นะคะ ห่างกันครั้งละ 2 ดังนั้นแล้วตัวเลขตัวถัดไป เป็นไงคะ ก็ต้องห่างกันครั้งละ 2 เหมือนกัน ดังนั้น 5 7 9 บวก 2 ก็ต้องเป็น 11 ตัวสุดท้ายพจน์สุดท้ายนะคะ พจน์ที่ 3 ค่ะ พจน์ที่ 3 ของแต่ละชุด ประกอบไปด้วย 4 5 แล้วก็ 6 4 5 6 ห่างกันครั้งละ 1 ดังนั้นตัวต่อไปก็ต้องห่างกันครั้งละ 1 เช่นกัน 4 5 6 7 ดังนั้นอนุกรมชุดถัดไปก็คือ 7 11 7 ค่ะ